ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2567 ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเรียนวิชาอักขระขอมไทย นะครับตอนนี้ก็จะมีหลักสูตรเปิดนะครับเป็นหลักสูตร2เดือนนะครับเรียนเดือนละ 1,000 บาทนะครับเรียนทุกวันเสาร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับเริ่มเรียนวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกา 2567 นะครับก็ผู้ไม่มีพื้นฐานนะครับก็สามารถเรียนได้นะครับมีทั้งช่องทางออนไลน์นะครับแล้วก็มีทั้งเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวราชนดาแต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังนะครับนะท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อนะครับแอดไลน์นี้ได้เลยนะครับก็จะมีอาจารย์ของผมเองซึ่งเป็นอาจารย์วิทูลบุญใจศรีเป็นอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติแล้วก็จะมีนะครับพี่ปูนะครับแล้วก็มีน้องกิ่งนะครับก็ร่วมกันสอนนะครับติดต่อได้เลยนะครับนะตามแอดไลน์นะครับสวัสดีครับนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะชาวราศีเมษ จะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระอังคารนะเราจะเรียกว่าตนุนะครับถ้าเกิดว่าท่านใด นะครับเคยบุกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับนะครับถ้าดาวพระอังคารไปสัมพันธ์ดีก็เฮงถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะมีปัญหาเพราะคำว่าตนุคือตัวเราทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเราเราจะเรียกว่าตนุหมดนะครับไปสัมพันธ์กับอะไรก็จะเป็นการบอกเรื่องเราว่าเราจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะในราศีพิจิก นะครับเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าการเปลี่ยนแปลงโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพสิ่งที่กังวลสิ่งที่วิตกกังวลนะครับนะก็เรื่องเศร้าโศกเสียใจนั่นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตนุคือตัวเราเองนะครับไปสถิตอยู่ในราศีกรกฎ นะครับ และได้ตำแหน่งนิด นะครับนิดก็แปลว่าเล็กน้อย นะครับ เล็กๆน้อยๆนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเราเองนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์ นะนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยสถานะที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ย นะครับเราพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนเราอย่าไปทำอะไรที่มันออกแบบแนวนะครับก้าวร้าวนะครับหรือออกแนวไม่ค่อยจะโอเคนะเพราะว่าตำแหน่งเราตอนนี้เป็นตำแหน่งนิดที่แปลว่าเล็กน้อยเราควรที่จะเป็นในลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะครับควรจะทำแบบอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วคุณจะเกิดผลประโยชน์นะครับที่ดีกับตัวเราเองนะครับนั่นหมายถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องขององค์กรเรื่องของบริษัทเรื่องของญาติพี่น้องเรื่องของคนที่บ้านนะครับพยายามอารุ่มอร่วยพยายามทำอะไรก็สุดแท้แต่นะครับรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะเราจะไม่ทำ ตัวออกแบบโหยิ่งใหญ่อะไรประมาณนี้ยังไม่ได้นะครับถึงแม้เราจะเสวยฤกษ์ดีก็เถอะนะครับตอนนี้เราเสวยราชาฤกษ์นะครับซึ่งเป็นฤกษ์สะดวกสบายนั่นก็หมายความว่าเราเข้าฤกษ์นะครับที่มีคนเขาคอยใส่ใจคนคอยดูแลนะฮะแต่ถ้าเกิดเราทำตัวแบบอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับคนก็จะรักคนก็จะเอ็นดูเรานะแต่ถ้าเกิดเราทำตรงกันข้ามมันก็จะมีปัญหานะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใด นะครับมีดาวพระอังคารเป็นการกินีจรในปีนี้การกินีแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายนะครับก็จะแปลว่ามรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับมรณะพันธุนะครับเอาละนะครับก็แปลว่าอาจจะมีเรื่องกังวลเกี่ยวเรื่องของที่บ้าน เรื่องของที่ทำงานนะครับหรือญาติพี่น้องนะครับหรือเกี่ยวเรื่องของสุขภาพของที่บ้านของญาติพี่น้องได้หมดเลยนะครับเพราะคำว่ามรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะครับไปอยู่ในเรือนพันธุก็คือสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานั่นแหละนะบางคนก็อาจจะเป็นลักษณะของเสียของซ่อมก็ได้บางคนก็อาจจะเป็นลักษณะของการถูกเบียดเบียนในเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆก็ได้นะครับบางคนก็ขายหลักทรัพย์ นะครับเพื่อเอาไปใช้จ่ายนะครับนะอะไรก็ได้หมดไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะถ้าไม่ได้สัมพันธ์การกินีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ถือว่าดีนะครับแต่ถ้าเป็นการกินีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของที่บ้านเรื่องของที่ทำงานนะครับบรรยากาศที่บ้านบรรยากาศที่ทำงานนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการนะเอาละ1ถึง15ไม่มีปัญหานะครับปุตตะปัตตนินะครับก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขดีเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักครั้งใหม่ความรักครั้งแรกนะครับหรือมีความสดใส ร่าเริงดีนะครับเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับหรือมีลักษณะของการหาผู้ร่วมหุ้นร่วมทุนนะครับทำธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไงได้หมดเลยนะครับเพราะคำว่านะครับปัตตนิแปลว่า เพศตรงข้ามหรือฝ่ายตรงข้ามนะแต่คำว่าปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆก็แสดงว่าสิ่งใหม่ๆไปอยู่ในเรือนของคู่สัญญาก็แสดงว่าเราอาจจะมีคู่สัญญาใหม่ๆนะครับหรืออาจจะมีความรักครั้งใหม่หรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไร นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่สนิทสนมนะครับกับลูกหลานบุตรหลานนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ตอนที่อยู่ในราศีตุลนะ1ถึง6เนี่ยเสวยเทวีฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์เขาเรียกว่าฤกษ์นางพญานะครับแล้วก็วันที่7จนถึงวันที่15เนี่ยเราเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจตัดสินใจดีก็เฮงนะตัดสินใจไม่ดีก็จะมีปัญหาได้จุดที่ต้องระมัดระวังไม่ควรจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรเลยจะเป็นในช่วงวันที่1ถึงวันที่2เราจะเข้านวังพิษ นะครับช่วงนี้ระมัดระวังหน่อยนะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่3ถึงวันที่6นะจะทำอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญาเกี่ยวเรื่องอะไรก็แล้วแต่3ถึง6เนี่ยเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะหลังจากนั้นจะหมดโปรแล้วนะครับไม่ค่อยดีแล้วนะปุตตะตกมรณะอันนี้ไม่ดีแล้ว นะครับปุตตะก็แปลว่าสิ่งใหม่ๆ นะครับบุตรหลานลูกหลานมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจก็อาจจะเกิดความผิดพลาดจากบุตรหลานลูกหลานก็ได้นะครับหรือเกี่ยวเรื่องของความรักความรักครั้งแรกความรักครั้งใหม่อันนี้ก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับหรือเกี่ยวกับในเรื่องของ การปกครองบุตรหลานลูกหลานนะก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคแล้วล่ะแล้วพยายามอย่า เขาเรียกว่าอย่าถือตัวถือตนอย่าโอ้อย่าอวดนะครับอย่า ใช้ยกตนข่มท่านเวลาดาวพระอาทิตย์ตกมรณะมักที่จะรักเกียรติรักศักดิ์ศรีจนโอเวอร์นะครับจนเกินไปจนทำให้คนเขามีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ นะก็พยายามทำตัวแบบเนี้ยดาวอังคารก็คืออ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาอะไรประมาณนี้จะดีนะก็ต้องบอกว่านะถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจธุรกรรมค้าขายอะไรก็สุดแท้แต่เนาะถ้ามีลูกน้องหรือมีอะไรไงก็อย่าไว้ใจมากนะต้องมีการเช็คสินค้าต้องมีการเช็ค เงินทองอะไรก็ ประมาทไม่ได้อะมันมีเกณฑ์ปัญหานะครับงานใหญ่ๆหรืออะไรยังไงเนี่ยต้องควบคุมดูแลอย่างดีอย่าปล่อยให้เขาทำตามใจมันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาได้นะก็ต้องระมัดระวังแล้วถ้าเป็นสายเสี่ยงโชคสายลงทุน ช่วงนี้เบาหน่อยนะครับเวลาปุตตะตกมรณะเนี่ยมักที่จะขาดทุนเก็งกำไรแล้วก็มักที่จะขาดทุนนะครับจะเป็นประมาณนี้นะ เอาละนะครับดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในราศีพิจิกเนาะย้ายไปในวันที่16จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 21:18 น.นะ16ถึง19เข้าเพชฌฆาตฤกษ์เป็นฤกษ์ตัดสินใจนะตัดสินใจดีก็ ไม่เป็นไรนะถ้าตัดสินใจไม่ดีนี่โหยุ่งเลยนะครับแล้วก็วันที่20ถึง30เสวยราชาฤกษ์ นะก็เป็นฤกษ์สะดวกสบายก็ ด้วยความที่มันเป็นฤกษ์สะดวกสบายเนาะนะครับแต่มาจากเจ้าเรือนปุตตะก็แสดงว่ามันจะส่งผลให้เราประมาทเลินเล่ออะไรได้ง่ายและไม่มีคนปรามนะเราก็ต้องมีสตินิดหนึ่งนะงั้นอาจจะเสียหายได้นะครับนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึง ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับที่แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมนะครับคนสนิทคนใกล้ชิดนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีกันเราจะเรียกว่าภพอรินะครับที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับก็ต้องบอกว่าดาวพระพุธเดินไม่ค่อยดีนะครับก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหชะตกมรณะทั้งเดือนเลยนะครับสหชะก็แปลว่าสังคม นะครับ แล้วก็มรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจก็จะเป็นลักษณะถ้าคนมีชื่อเสียงระมัดระวังหน่อยนะครับมีเกณฑ์ที่จะทัวร์ลงนะฮะมีเกณฑ์ที่ทัวร์ลงมีเกณฑ์ที่จะถูกใส่ร้ายป้ายสีมีเกณฑ์ที่จะไม่เข้าใจ นะครับกับเพื่อนฝูงสังคมนะครับอาจจะมีความขัดแย้งกันในลักษณะต่างๆนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะในเรื่องของการสื่อสารต้องระมัดระวังนะครับต้องให้เกียรติกันนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์ที่เขาจะ เขาเรียกว่าได้ยินแล้วว่าอาจจะเคืองหรืออาจจะโกรธหรืออาจจะเข้าใจผิดกันในลักษณะต่างๆได้นะยังไงก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะและเวลาดาวเจ้าเรือน สหชาไปมรณะเนี่ยนะครับจะพูดจะทำจะคิดจะอะไรต้องระมัดระวังรอบด้านนะครับเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดความเสียหายนะครับจากคนสนิทคนใกล้ชิดหรือเกิดจากสังคมอะไรต่างๆจะพิมพ์จะเม้มจะอะไรจะต้องระมัดระวังนะครับยิ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โห นะครับออนไลน์นี่ลุกกันเป็นไฟเลยนะครับนะก็ชาวราศีเมษก็มีเกณฑ์ที่จะไปพิมพ์เพิ่มอะไรมันมีเกณฑ์ที่จะ อันตรายพอสมควรนะครับคนจะเข้าใจผิดนะเพราะอีกภพเรือนมาจากเจ้าเรือนอริเนี่ย อริมรณะอย่างเงี้ยนะครับความคึกคะนองความอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เรามีปัญหาเพราะไปสัมพันธ์กับอาทิตย์ที่มาจากเจ้าเรือนปุตตะ ความคึกคะนองความอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะทำให้เราแบบสนุกสนุกปากสนุกมือสนุกอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า บังเอิญไปเบียดเบียนคนอื่นก็อาจจะถูกฟ้องได้หรืออะไรได้เนาะเรามาระวังนิดนึงนะครับและอริมรณะเนี่ย นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นกาลกินีเราจะอยู่เป็นเราจะรู้ว่าคนไหนให้คุณคนไหนให้โทษรู้จักหลบรู้จักเลี่ยงนะแต่ถ้าเกิดสัมพันธ์กาลกินีนี้อันนี้จะเครียดเลยจะกลายเป็นว่าอริมรณะก็คือเศร้าโศกเสียใจกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเศร้าโศกเสียใจเกี่ยวกับในเรื่องของ ปัญหาต่างๆปัญหารอบด้านปัญหาหนี้สินปัญหาในวิถีชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีปัญหานะก็ให้เรามาระวังไว้นะครับดาวพระพุธนะครับอยู่ตรงนี้ทั้งเดือนเลยนะครับเสวยราชาฤกษ์ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10นะเริ่มเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่16นะจะส่งผลให้นะครับเกิดความล่าช้านะครับผิดนัด นะไม่ตรงกับที่นัดหมายผิดคำพูดอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่ต้องหัวเสียอะไรก็เป็นอิทธิพลของดวงดาวนะแล้วก็ จุดที่ให้คุณนะครับก็จะเป็นในวันที่5นะครับจนถึงวันที่13เข้านวางปูเอกนะแล้วก็วันที่15ถึง19นะก็เข้านวางปูเอกก็หลุดแค่14วันเดียวเองก็ถือว่าเดินถอยหลังแต่เข้านวางปูเอกนะไอ้มุมดียังดีอยู่นะก็จะโดดเด่นในเรื่องของคำพูดคำจานะครับที่คนเขารับฟังอะไรเกี่ยวเรื่องผลประโยชน์อะไรเงี้ยยังโอเคอยู่นะครับเพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่ดาวตกมรณะเนี่ย มันจะสื่อสารและทำให้เราขาดสติในการสื่อสารนั่นเองนะครับให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระฤหัสบดีกันนิดนึงนะ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีธนูนะเราจะเรียกว่าภพสุภะ นะครับที่แปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือความสำเร็จนะครับต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ นะครับการศึกษา ได้หมดนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งดีงามอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่า ภพวินาศนะครับวินาศก็แปลว่าลับๆซ่อนเร้นนะครับปิดบังไม่เปิดเผยนะครับแล้วก็กักขังจองจำนะครับก็สิ่งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับวินาศก็ต้องระมัดระวังนะถ้าเบาสุดก็น่าจะเป็นลักษณะของ โลกส่วนตัวสูงอะไรประมาณนี้นะครับสุภะไปไหนสุภะก็ไปอยู่ในเรือนการเงินก็แสดงว่าไม่ขาดคนที่ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทองนะสุภะกระดุมพระ นะครับก็เป็นคนมีความสามารถมากนะครับมีการเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองนะครับแล้วก็มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือ นะครับก็ถือว่าดีนะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะแล้วก็พฤหัสเพนด้วยนะครับนะดาวอาทิตย์เล็งกับดาวพฤหัสส่งผลให้นะครับมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมากนะก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใด บังเอิญมีดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะคำว่าวินาศไปอยู่ในเรือนกระดุมพระนะครับเราเรียกว่าความเสียหายไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับที่เกิดจากใครเกิดจากเพื่อน เพราะไปสัมพันธ์กับ ดาวเจ้าเรือนสหชะที่นำหนี้ทำสินนำปัญหามาให้เกิดจากบุตรหลานลูกหลานนะเพราะไปสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ นะถ้าเป็นการกินนี้ก็ต้องระมัดระวัง นิดหนึ่งนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองมันมีเกณฑ์ที่มันจะเสียหายมันมีเกณฑ์ที่คนจะมาเบียดเบียนในลักษณะต่างๆจะยืมก็ได้ให้ค้ำมาให้เราไปค้ำประกันให้ก็ได้ไปออกหน้าแทนก็ได้สุดท้ายเสียเงินนะครับก็พยายามอย่าประมาทเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับและตอนนี้นะครับดาวพฤหัสบดีก็ยังคงเดินถอยหลังอยู่นะครับเลยส่งผลให้เรานะครับเจอคนไม่ค่อยที่จะจริงใจเท่าไหร่เจอคนไม่ค่อยมีคุณธรรมสักเท่าไหร่นะหลอกได้หลอกอะไรประมาณนี้ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเวลาดาว พฤหัสนะครับ เดินถอยหลังหรือติดนวางพิษหรืออะไรประมาณนี้มักที่จะส่งผลเกี่ยวเรื่องของคุณธรรม นะครับคุณธรรมนะครับนะมันเป็นอิทธิพลของประมาณนี้นะอะไรที่เคยถูกปิดก็จะถูกเปิดนะอะไรที่มันเคย ดีก็จะกลับกลายเป็นไม่ดีอะไรเงี้ยบางทีมันก็จะทำให้เกิด ความเสียหายได้นะครับนะนะครับ ต่อไปนะครับดาวพฤหัสก็เสวยเทสาตีนะเป็นเรื่องเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะครับก็เป็นเรื่องติดต่อถ้า เราอยากจะประสบผลสำเร็จเรื่องการเงินก็ต้องพยายามมี connection เยอะๆติดต่อเยอะๆเข้าหาผู้คนเยอะๆนะครับมันก็จะสำเร็จได้โดยง่ายนะครับนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะครับที่แปลว่ารายได้นะครับการเงินการทองนะกระแสเงินสดอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่ากระดุมพระหมดเลยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีตุลนะฮะเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะฮะที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองเพศตรงข้าม นะความรักนะคู่รักอะไรประมาณนี้นะเขาต้องบอกว่า นะครับ ในช่วงของวันที่1ถึงวันที่8มีปัญหานิดหน่อยนะครับเรื่องของการเงินเรื่องของความรักนะมีปัญหานิดหน่อยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นจะดีแล้วนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับจะยกย้ายราศีมาในวันที่9นะครับ ตั้งแต่วันที่9ไปนี้จะดีมากนะครับตั้งแต่วันที่9ถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:11 น.ดาวพระศุกร์อยู่ในบ้านดาวพฤหัสพฤหัสอยู่ในบ้านศุกร์เราจะเรียกว่าอนุเกษตรสลับเรือนนะครับส่งผลเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองประสบผลสำเร็จดีมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือนะครับปรารถนาเกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองมันก็จะมีช่องทางมันก็จะมีโอกาสนะครับทำให้เราได้เงินได้ทองไปหาใคร นะก็ไปปรึกษาใครเรื่องอะไรเนี่ยนะครับถ้าเกิดเขามีเขาอะไรประมาณนี้แล้วเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับช่วยเหลือเราในสิ่งที่เราปรารถนาได้นะครับอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะก็มาจากเจ้าเรือนปัตตนิเนาะปัตตนิสุภะนะครับจะเป็นช่วงที่ได้คู่ดีนะครับคู่ช่วยเหลือคู่สัญญาช่วยเหลือ นะครับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้คนที่เพียบพร้อมเข้ามาในชีวิตนะครับนะหรือก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหาคู่ให้ก็ได้นะครับหรือมีคู่เป็นต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศก็ได้นะครับก็ถือเรื่องของ การเงินดีเรื่องของความรักดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ต้องรอดาวพระศุกร์ย้ายเนาะดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับก็แปลว่า เราจะ เป็นอะไรที่จะเจอแบบว่องไวและรวดเร็วมหาจักรนี้ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่รวดเร็วและค่อนข้างจะกล้านิดนึงนะเราก็อาจจะเจอกันแป๊บเจอกันวันสองวันก็ตกลงเป็นแฟนกันก็มีเหมือนกันนะ <laughs> ด้วยอิทธิพลของดาวพระศุกร์ที่ได้ตำแหน่งมหาจักรเพราะมหาจักรก็แปลว่า รวดเร็วว่องไวยิ่งใหญ่นะก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะครับก็เลยส่งผลนะครับให้ชาวราศีเมษเรื่องของการเงินดีเรื่องของความรักดีแหมอิจฉาจริงๆนะครับก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะ ดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีธนูนะระมัดระวังหน่อยช่วงวันที่12จนถึงวันที่14เราจะเข้านวางพิษนะไอ้ช่วงนี้ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะจะทำอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องอะไรต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็วันที่9ถึง20นี่จะดีนะครับเข้าทริโทแห่งฤกษ์นะครับนะก็เป็นฤกษ์ขอฤกษ์เข้าหานะฤกษ์อ่อนน้อมถ่อมตนอันนี้ถือดี21ถึง30นะครับเราจะเข้าฤกษ์มหัทโนฤกษ์ผลประโยชน์ นะครับฤกษ์เขาเรียกว่า ชื่นใจนะเกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองเพราะฤกษ์นี้เขาเรียกว่าฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะผลประโยชน์ลงตัวทุกอย่างก็สำเร็จนะประมาณนี้และจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่18จนถึงวันที่20นะเราจะเข้านวางปุเอกจะทำอะไรยังไงช่วงนี้ถือว่าดีถือว่าเด่นถือว่าปังนะก็ยินดีด้วยนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะ ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับเราจะเรียกว่าการงานการกระทำนะครับก็วิถีชีวิตก็อันนี้ก็ถือว่าดีนะกัมมะไปไหนไปในราศีกุมในราศีกุมเนี่ยเราจะเรียกว่าภพราภะนะครับที่แปลว่า ความโชคดีนะครับรายได้2รายได้3โอกาสต่างๆนะครับก็ถือว่าโอเคนะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองอันนี้ถือว่าดีนะกัมมะไปลาภะก็คือจะมีเกี่ยวเรื่องของการงานเราจะมีมูลค่าจะมีคนมานะครับ ซื้อตัวเราจะมีคนมาให้เงินเดือนเพิ่มจะมีคนมามอบโอกาสต่างๆให้เรานะก็ถือว่าเกี่ยวเรื่องงานเกี่ยวเรื่องอะไรก็ถือว่าโชคดีแหละ นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเกี่ยวเรื่องงานเรื่องอะไรเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเนี่ยดีหมดเลยนะครับอันนี้ก็ยินดีกับชาวนะครับราศีเมษด้วยนะครับก็แค่ระมัดระวังแค่ดาวอาทิตย์กับดาวพุธเท่านั้นเองนะเรื่องเอกสารสัญญานอกนั้นถือว่าดีนะครับก็เรื่องของการงานคนตกงานก็มีเกณฑ์ได้งานนะครับคนอยากจะขยับขยายงานขยายสาขาจะอะไรเงี้ยก็มีโอกาสนะครับแล้วก็เรื่องของช่องทางในการ ทำงานในลักษณะต่างๆก็จะมีความสำเร็จมีความราบรื่นให้นะครับอันนี้ก็ยินดีด้วยแล้วตอนนี้ดาวเนี่ยนะครับพระเสาร์เนี่ยท่านเดินปกติแล้วนะครับหลังวันที่3เป็นต้นไปนะจากที่เคยเดินถอยหลังเนี่ยกลายเป็นเดินปกติแล้วนะก็เลยจะส่งผลนะครับให้ทำอะไรได้ตามเป้านะครับได้ตามเกณฑ์นะครับไม่ล่าช้าไม่อืดอาดเหมือนแต่ก่อนๆนะก็เสวยฤกษ์ดีด้วยเสวยฤกษ์เทวีด้วยนะครับก็เป็นฤกษ์นางพญานะครับฤกษ์คนนิยมชมชอบอันนี้ก็ยินดีด้วยอันนี้ถือว่าดีนะครับก็ถือว่าดาวพระเสาร์ให้คุณแบบเต็มคาราเบลเลยนะครับนะอ่ะนะครับเว้นแต่ว่าคุณมีพระเสาร์เป็นกาลกินีมันถึงจะ drop ลงมาหน่อยนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูพระราหู พระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภผลเราจะเรียกว่าภพลาภะ นะครับลาภะไปวินาศปุตตะมรณะนี่เรื่องหุ้นเรื่องอะไรคุณไม่ต้องเล่นเลยราศีเมษนะครับจะเก็งกำไรจะอะไรช่วงนี้ยังไม่ต้องใครจะมาหยิบยืมใครจะมาขอกู้ใครจะมาขออะไรคุณยังไม่ต้องให้เลยนะครับต้องรอให้ดาวอาทิตย์ย้ายไปก่อนนะคือตอนนี้ไปแล้วนี่ศูนย์แน่เลยบอกได้เลยนะครับสำหรับชาวนะครับราศีเมษแล้วถ้าคนไหนที่เป็นชอบสายการพนันเสี่ยงโชคเข้าบอลอะไรพวกนี้นะเบกอนนะตั้งเอาวันที่16อ่ะตั้งดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามรณะเนี่ยเพราะมันโดน2เด้ง นะมันโดนเด้งแรกเนี่ยปุตตะมรณะเด้ง2ลาภะวินาศนี่คือจบเลยนะครับไม่ต้องไปหวัง รวยทางลัดไม่ได้เลยนะครับนะอยู่บ้านเฉยๆดีที่สุดนะครับเวลาดาวลาภะไปวินาศเนี่ยมันจะมีเขาเรียกมันจะเสียหายถูกคนเบียดเบียนเรื่องทรัพย์สินเงินทองเงินตาอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับนะก็ดาวพระ ราหูตอนนี้ก็เสวยราชาฤกษ์นะครับก็พยายามอย่าตามใจตัวเองเยอะนะครับตามใจตัวเองเยอะเนี่ยมันจะลำบากนะครับ ต่อไปนะครับดาวพระเกตเนาะ ดาวพระเกตอยู่เรือนของมรณะสวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆนะครับนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึง นะดาวพระเกตเป็นดาวกระตุ้นเนาะกระตุ้นให้ดาวพระอาทิตย์ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนมีอัตตาเยอะนะฮะแล้วก็พระเกตไปกระตุ้นดาวพุธก็ทำให้เราเนี่ยมีวาจาที่ค่อนข้างจะพูดแล้วบางทีมันอาจจะสื่อสารแล้วมันเกิดการผิดพลาดนะครับมันอาจจะถูกฟ้องร้องถูกอะไรได้เนาะแล้วก็ดาวพระเกตก็ตาม นะครับดาวอังคารไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยมีเซนส์มีอะไรก็ช่วงนี้จะมีสัมผัสอะไรดีนะครับจะยิ่งคนไหนสวดมนต์ไหว้พระอะไรประมาณนี้ก็จะช่วยให้เรื่องเซนส์เรื่องอะไรดีขึ้นนะครับเซนส์นี่ไม่ใช่ว่าเห็นอะไรวิญญาณเลยนะบางทีให้คิดอะไรเงี้ยมันจะปิ๊งง่ายกว่าอะไรประมาณนี้หรือมีลางสังหรณ์แม่นอะไรประมาณนี้ก็ต้องสวดมนต์ครับเวลาดาวพระเกตอยู่เรือนมรณะนี่ต้องสวดมนต์มันเป็นช่วงที่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาจะมีพลังเยอะนะครับจะมีพลังเยอะแล้วก็ปัญหาต่างๆก็เข้ามาเยอะเหมือนกันนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังว่าดาวพระเกตไปสัมพันธ์กับดาวอริอย่างเงี้ย นะฮะก็ต้องระมัดระวังแล้วไปสัมพันธ์ดาวเจ้าเรือนสหชะด้วยจะเดินทางไปไหนอะไรยังไงก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนะสวดคาถาท้าวเวสสุวรรณนะป้องกันไว้นะครับนะอันนี้ช่วยได้นะครับนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็นะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะครับตาม นะครับ ช่องทาง Super Thanks นะครับหรือจะพร้อมเพย์ก็ได้นะฮะอาจารย์ก็จะมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับรวยๆเฮงๆปังๆครับผมเกตุเก้าฮินดูตลอดสวัสดีครับ